ไปครับ กดแน่นๆ เน้นๆนะฮะในรอบนี้ เอ บี ทู นะฮะจะมีน้องจัสเปอร์ นานายอดิล อันฟานน้องริว ดาวต้อนนะครับขึ้นมาครับน้องหมอก อัมเบอร์ครับ เบนนี่ครับมูเกน น้องพอดูมาเอ็กซ์ ห้าอันดับก่อคุมให้ได้ก่อนครับดูแล้วตอนนี้ ยังเป็น นักกีฬาจากไต้หวันล่วงไปหนึ่งฮะ เออ หนึ่งสองก็ยังจี้กันอยู่นะอันดับสามสี่มีเกาะกลุ่มกันอยู่ฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบ่งกันแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้านะไปแข่งขันต่อในรอบคลาส A นะลูกไปต่อครับ ห้าอันดับครับแบ่งแล้วชัดเจนในรอบนี้นะอดิวครับดิวตอนอูมาเอ็กซ์มูเกนน้องพอด เบนนี่น้องหมอกครับ น้องริวอัลฟานนานาย หนึ่งสองเข้าครับมา เป็นน้องจัสเปอร์นะฮะขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งนะฮะจัสเปอร์อันดับที่สองครับเป็นน้องหมอก อันดับที่สามนะเข้ามาเป็นน้องนานายอันดับที่สี่น้องน้องอัฟฟานอันอาฟ number four อันดับที่ห้าปิดท้ายมาเป็นน้องพอดได้น้องพอดจะไปแข่งขันต่อกับในรอบคลาส A อันดับที่หกนะเป็นน้องริว เจ็ดมูเกนแปดเบนนี่เก้าอาดินสิบ เดลตันสิบเอ็ดอูมาเอ็กซ์สิบสองอัมเบอร์นะครับ